ปกติแล้วไอ้ตัวนี้จะขันเสียงดังมากนะครับแต่ว่า พอเห็นตัวเมียที่มันรักหรือเปล่าครับผมว่า ทำลีลาขันแบบ อ่าตัวเมียเป็นลูก ห้าสิบนะครับตอนนี้กำลังจีบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมต้นบ้านนอกอีหลีนะครับวันนี้ก็จะให้มาดูลักษณะนะครับ นกเขาใหญ่นะครับจีบกันนะครับนกเขาใหม่ วันนี้ผมเอาเข้าคู่เป็นคู่แรกนะครับเป็นวันแรกที่เข้าคู่กันนะครับ แต่มีการตอบรับที่ดีมากนะครับเดี๋ยวไปชมลีลาการจีบสาวของอ่านกเขาใหญ่ตัวนี้กันครับไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับนกเขาใหญ่นะครับกำลังจีบกันนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวเมียเป็นลูก ห้าสิบนะครับตอนนี้กำลังจีบกันนะครับ เพราะว่าตัวเมียนะครับตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับเพราะว่ามันลูกห้าสิบนึกว่าเป็นตัวผู้ พอเลี้ยง ผมเลี้ยงได้ไม่ถึงเดือนนะครับ ออกไข่ ก็พอรู้ว่าเป็นตัวเมียนะครับผมก็เลยเอามาให้พ่อป่านะครับ ตอนนี้กำลังเพิ่งปล่อยเมื่อกี้นะครับปล่อยเข้าหากัน ยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็จีบกันนะครับเดี๋ยวดูลีลานะครับ เดี๋ยวดูลีลาเดี๋ยวเดี๋ยวดูลีลาของตัวผู้ตัวเมียจีบกันนะครับ อ่าตัวที่อยู่ อ่าด้าน ด้านซ้ายมือนะครับที่กำลังใส่อ่าขนปีกนะครับเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวที่ก้มหัวขันนะครับเป็นตัวผู้นะครับ อ่า ตัวเมียเป็นลูกผสมห้าสิบนะครับตัวนี้เป็น หน้าตาเหมือนนกเขาพม่าเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นตัวผู้ตอนแรกนะครับ เพราะว่า ตะเกียบชิดนะครับตัวนี้ตะเกียบชิดมาก แต่แล้วก็เธอก็ออกไข่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่พ่อป่านะครับ ใส่ไม่ถึง สิบนาทีนะครับ จีบกันเลย ไม่มีอ่าไม่มีอาการเลยนะครับไม่มีอาการที่จะทำร้ายนะครับ ก็เข้าคู่ได้เร็วมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เข้าคู่ได้อย่างรวดเร็ว อ่าผมก็จะถ่ายมาให้ดูใกล้ๆนะครับมาดูลีลานะครับลีลา ลีลาของตัวผู้ครับพ่อป่านะครับตัวนี้ อ่าดูลีลาการจีบสาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกสาวนะครับนกสาวเหมือนกัน ตอนแรกให้ทับแม่แขกสีขาว แม่แขกร้อยนะครับไม่ทับนะครับ พอเอาลูกผสมให้ทับ น่าจะทับภายในวันนี้นะครับดูแล้ว จีบกันเข้าคู่เร็วมากนะครับคู่นี้ผมยังแปลกใจนะครับ ปกติจะไม่เข้าคู่เร็วขนาดนี้นะครับ แต่แปลกใจที่สองตัวนี้นะครับ เจอกันไม่ถึงสิบนาทีเข้าคู่ได้ครับ ทั้งทั้งที่ตัวผู้ก็มีคู่เป็นนกเขาแขกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ยอมทับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าใส่ไปแล้วสองอาทิตย์นะครับไม่มีไข่ ผมเลยเอาตัวเมียตัวใหม่ใส่แทนเพราะว่าตัวนี้ไข่หลุดนะครับ ไข่หลุดสองฟอง ในกรง เป็นแขกห้าสิบนะครับ สองตัวนี้ถ้าได้ลูกเกิดมาก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเจ็ดสิบห้าตัวผู้เป็นนกเขาใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวเมียเป็นนกเขาแขกห้าสิบ ก็จะเป็นอีกหนึ่งมิตินะครับมิติใหม่ค่ะที่ผมผสมนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมจะใช้ อ่าแม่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 นกเขาใหญ่นะครับส่วนพ่อเป็นพวกอ่านก นกลูกผสมนะครับ คราวนี้เราใช้ตัวเมียเป็นนกลูกผสมนะครับอ่า ตัวผู้เป็นนกเขาใหญ่นะครับ กล้องไม่ค่อยชัดอะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ ดูนะครับดูลีลาตัวผู้นะครับ ขยิบปีกขยิบปีกนะครับเห็นไหมครับว่า เป็นการตอบสนองที่ที่ดีมากนะครับถ้านกทำลักษณะทางนี้นะครับ ก็ถือว่าอ่าเข้าคู่นะครับเข้าคู่ได้ค่อนข้างดี เห็นไหมครับตัวผู้ขยิบปีกอย่างเดียวเลยครับนี่ ขยิบปีกหัวต่ำเลย ไม่ใช่ว่า จะ อย่างนี้ทุกตัวนะครับแต่ว่าด้วย สัญชาตญาณความเป็นตัวผู้นะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้กรงใหญ่นะครับในกรงผสมพันธุ์ก็กรง ทั่วไปนะครับกรงสี่เหลี่ยมเล็กๆทั่วไป อ่าดูลีลานะครับดูลีลา ผมก็ยังว่าอยู่ทำไมนกเขาอ่าห้าสิบตัวนี้มันตัวเล็กๆแปลกๆยังไงไม่รู้ ที่ไหนได้นะครับมันเป็นตัวเมียนะครับ อ่าดูลีลาการจีบของตัวผู้นะครับ ปกติแล้วไอ้ตัวนี้จะขันเสียงดังมากนะครับแต่ว่า พอเห็นตัวเมียที่มันรักหรือเปล่าครับผมว่า ทำลีลาขันแบบ ช้าๆให้เราเห็นเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนกนกตัวผู้ที่จีบสาวดูดูไม่ยากนะครับนี่ครับ อ่า ดูลักษณะนะครับ ขยิบปีกตลอดเลย นี่ ผมจะให้ไข่ในกระป๋องนั่นแหละครับกระป๋องที่เห็นข้างหน้านะครับ นั่นแหละครับกระป๋องที่ผมใช้มันไข่ คือจริงๆมันไม่ยุ่งยากอะไรนะครับรังก็ทำง่ายๆก็ได้นะครับ ชุดนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า ไม่เกิน อ่าไม่กี่วันนะครับ ได้เห็นแน่นอนนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ให้ให้ทับแม่สีขาวนะครับเพราะว่าแม่สีขาวก็เป็นอ่านกหนุ่มนกสาวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทับหรือไม่ทับนะครับว่าไข่ไม่ไม่ไม่ไข่เลย แต่พอเอาแม่ แม่นี้ใส่เข้าไปผมว่าทับแน่นอนนะครับวันนี้แหละทับแน่ๆ เพราะว่าไอ้ตัวนี้นอนกกไข่นะครับกกไข่ที่ว่าไม่มีตัวผู้ผสมนะครับกกอยู่ น่าจะกกมาสองสามวันน่าจะได้แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะได้ผสมพันธุ์แน่นอนครับนี่เลยดูตัวผู้นะครับ ดูลีลานะครับลีลานกตัวผู้ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับการอ่า นั่นนะครับนั่นเลยครับรังแน่นอนครับ เห็นไหมครับมันเข้าไปในกระป๋องเพื่อที่อ่านั่นแหละครับหลอกล่อตัวเมีย เห็นไหมครับ นั่นเห็นไหมครับ คือจริงๆเราไม่ต้องทำรังให้มันยากนะครับนกเขาแค่มีกระป๋องครับก็น่าจะได้ เข้าในกระป๋องแล้วเรียบร้อยนะครับ ไข่แน่นอนครับ ได้ลูกแน่นอนอ่า พ่อแม่ใหม่นะครับชุดนี้ อ่านกตัวเมียนะครับเกิดจากอ่าแม่นกเขาแขกพ่อเป็นนกเขาใหญ่เกล็ดแก้วนะครับตัวเมียผมไปซื้อมาจากฟาร์มที่เมืองคงนะครับอำเภอคง ผมซื้อมาพี่แกขายไม่แพงนะครับขายในราคาตัวละหนึ่งร้อยบาท ก็ผมก็ เลยขอซื้อแกมาตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นตัวผู้เพราะมันขันดีขันดีแต่ว่า ด้วยสำเนียงลูกครึ่งนะครับเป็นลูกครึ่งแขก ก็จะสำเนียงอย่างนั้นนะครับ แต่คราวนี้ผมเอามาใส่กับพ่อป่าร้อยนะครับลูกเจ็ดสิบห้า ที่เกิดจาก อ่า ตัวเมียเจ็ดสิบห้า ถ้าได้ชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับเพราะว่าปกติผมจะมีแต่ตัวผู้เจ็ดสิบห้าทับกับตัวเมีย ป่าร้อยนะครับ ดูลักษณะนะครับ ไข่แน่นอนครับชุดนี้ เพราะว่าตัวเมียไข่แล้ว ดูตะเกียบไอ้ดูไอ้สอนะครับสอตัวเมียนะครับ สอมันอยู่ตรงตาเลยนะครับตัวเมียตัวนี้ มันไม่ได้อยู่ลอดตาหรือว่าอยู่ ยังไงนะครับมันอยู่ตรงตาของมันเลย บางทีบางคนบางตำราก็จะบอกว่าอยู่ลอดตาบ้างอยู่ตรงตาบ้าง แต่สำหรับผมผมคิดว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะบางตัวผมก็เห็นลอดตาตัวเมียก็มีตรงตาตัวเมียก็มีนะครับตัวผู้ก็เช่นกันนะครับ ดูครับตัวตัวผู้ไม่มีอาการที่จะทำร้ายตัวเมียแม้แต่นิดเดียวนะครับ นะเห็นไหมครับ ลักษณะลักษณะนะครับลักษณะนกตัวผู้จีบสาวนะครับ ชุดนี้นะครับผมว่าลูกสวยแน่นอนนะครับ สวยแน่นอน ก็มีหลายคนนะครับสงสัยว่า นก อ่าลูกผสมลูกเขาแขกเป็นหมันหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกว่าเป็นหมัน แต่เท่าที่ผมผสมพันธุ์มานะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเป็นหมันนะครับก็ลูก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับ เอฟ สาม ก็ยัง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 ออกปกตินะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียเจ็ดสิบห้าเอ้ยห้าสิบตัวแรกนะครับเป็นตัวเมียห้าสิบตัวแรก ที่ผมผสมเพราะว่าปกติที่ผมบอกไปนะครับผมใช้ตัวผู้ครับห้าสิบ ไข่แน่นอนครับเข้ารังแล้ว นะครับดูครับดูเข้ารังแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต้นบ้านนอกอีหลีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ